สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างพี่น้องวันนี้ ฝนตกมาในเวลาปิดหีบพอดีจ้ะพี่น้อง ชุ่มฉ่ำกันทั่วร่า รอ รอลุ้นกันพี่น้อง รอลุ้นว่า แต่ไม่ไปลุ้นกับเขาหรอก รอลุ้นฟังอยู่ที่บ้านพอ แต่ตอนนี้ลูกบ้านไปที่หน่วยเลือกตั้ง ไปลุ้นว่า เบอร์ไหนอะไรจะมาแรงใช่ไหม แต่ยายไม่ ยายอยู่บ้านจ้ะ <laughs> ยายไม่ตื่นเต้น เพราะใครจะได้หรือไม่ได้ ก็เข้าอีหลอบเดิมคือ หมวดทำมาหากินพี่น้อง เพราะว่าการเมือง การเมืองถามว่าตื่นเต้นไหมในรอบแปดปีก็ตื่นเต้น แต่ถามว่าอยากได้คนดีไหมอยากได้มาก อยากได้คนมาช่วยบริหารประเทศชาติให้มันฟื้นฟูขึ้นมาได้เนาะ เศรษฐกิจของเราจะได้กลับคืนมาเหมือนเดิม เราก็มาลุ้นภาวนาว่า เราจะได้คนดี ซื่อสัตย์ ไม่คดโกง แต่ก็ยากนะ คำว่าไม่มีนอกมีใน ขนาดคนระดับดั้ง อย่างท้องถิ่นท้องที่มันยังมีเลยพี่น้อง มันยังมีเลย มาแย่นิดแย่หน่อย ใครได้เป็น ใครจะได้เป็นนายกหรือไม่ได้เป็นนายก <laughs> เดี๋ยวอ้อยก็ทำมาหากินเหมือนเดิมพี่น้อง ทำมาหากิน ก็มารอลุ้นกันพี่น้อง น่าจะไม่เกินเที่ยงคืนของวันนี้ เราจะรู้ผลว่าพรรคไหนนำเนาะ <laughs> ในท้องที่เบอร์ไหนนำ ในท้อง ในถิ่นจังหวัดของ ของแต่ละคนที่ว่าเรารักเราชอบพอใครที่เรากาให้เขาอะ ที่เราคิดว่าเออคนคนนี้พอที่จะเป็นที่พึ่งพาได้ เราก็กาเขาเนาะ มาลุ้นว่าเขาจะได้ไหม ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ต่อกันจ้า เพื่อนๆทุกคนที่เป็นบรรดาผู้ช่วยก็ถามยายว่าทำไมยายไม่ไปเป็นกรรมการในเลือกตั้ง เราก็มีเหตุและผลของเราเนาะ
แม่ครับด้วงมันจะมาช่วย
ทำไมยายไม่เป็น เพราะว่ายายนั่งนานไม่ได้ ปวดหลังพี่น้อง ยายก็เลยขออยู่ในตำแหน่งที่ว่า อ่า เป็นหน่วยทำความสะอาด แล้วยายก็ได้ทำเสบียงไปให้เพื่อนๆ เพื่อนๆได้กินกันพี่น้อง ก็คือส่งอาหาร ส่งอาหารเช้าเที่ยงนะ เพราะว่าตั้งแต่เช้ายันห้าโมงเย็นเราถึงได้ปิดหีบ ยายก็เลยขอออกมาอยู่ อยู่เบื้องหลัง ในการทำหน้าที่เนาะ ก็เหมือนตอนเนี้ยที่ยายนั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่ ยายต้องเอาแขนเนี่ยเท้ากระโต๊ะนะพี่น้อง พยุงหลัง พยุงหลังหลังไว้ <laughs> หมอ ขำหมอนะ ขำทั้งหมอ ขำทั้งตัวเอง หมอบอกว่า คุณต้องลดน้ำหนัก กว่ามันจะอ้วนเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็บอกว่าหมอถ้าว่าลดน้ำหนักลดยากเด้อ ให้หมอเอาสลิงมาดึงมาดูดไอ้ไขมันออกไปซะ ถ้าออกทั้งตัวนี้ก็น่าจะอยู่สักยี่สิบสามสิบกิโลได้มั้ง ผอมแน่นอนอย่างนั้น แต่ถ้าถึงที่สุดและที่สุด ในการที่มันทรมานเนาะ เราก็จะต้องหาเงินไปดูดไขมันออกพี่น้อง แต่ถ้ามัน ตอนนี้ยายกำลังอยู่ในช่วงที่ กำลังรักษา ไม่เป็นไร ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ สังขารของคนเราเนาะพี่น้อง มันไม่แน่นอน เราก็เนี่ย อ่า ที่หน่วยเลือกตั้งของที่บ้านยายเนี่ย อยู่ตรงวัดเนี่ย อยู่ด้านหน้ายายนี่ห่างประมาณห้าร้อยเมตร ตอนนี้ อ่า ผู้ที่ไปใช้สิทธิ์หรือชาวบ้านเขาก็ไปนั่งลุ้น ที่บ้านยายมีผู้ไปใช้สิทธิ์งวดนี้อยู่ที่สามร้อยยี่สิบสี่คน แต่ที่ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเพียงสี่ร้อยกว่า โอ้ ไม่มาตั้งร้อย ร้อยกว่าคนเนาะ ไม่คึกคืน ไม่คึกคืน เขาบอกว่าหมาไม่หอน หอนหรือไม่หอนก็ช่างมัน สำหรับยายไม่หอนก็เรื่องของมัน เพราะยายไม่ได้ไปสนใจกับ ของ ของ ของพวกนี้อยู่แล้ว เห็นเขาลง ติ๊กต็อก ลงเฟซบุ๊กเนาะ แซวกันไปต่างๆนานารอหมาหกหมาหอน มันหมดสมัยแล้วพี่น้อง หมาหงหมาหอนนะ ทุกวันนี้เขาใช้กันโอน เสียงมอเตอร์ไซค์ เขาใช้กันโอน มันมีทุกรูปแบบพี่น้อง หา ไม่มีใครที่แบบตรงฉินหรอกพี่น้อง การหาเสียง การหาเสียงยุคนี้ยุคไฮเทค ได้เวลาปิดหีบ ฟ้าไอฝนก็ตกลงมาแบบ อื้อหือ เหมือนโปรยน้ำมนต์แบบวันนี้มันก็อบอ้าวอยู่นะ อากาศร้อนอบอ้าวอยู่ ไม่ต้องมาพูดตาม แล้ววันนี้เราก็จะเตรียมตัว พรุ่งนี้ไปหาหมออีกกันจ้าพี่น้อง ไปหาหมอตามหมอนัดที่ว่าความดัน ความดันกับไขมัน แต่ความดันของยายจะปกตินะพี่น้อง พี่น้องยายอ้อยขอฝากอ่าผลิตภัณฑ์ของ คุณอาอนุวัฒน์เนาะ ที พี มิกโอย ที พี มิกออย ถ้าใครเป็น เอฟ ซี พอต่อนะจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณอาอนุวัฒน์ขายอยู่ก็คือ ที พี มิกออย เป็นอาหารเสริมน้ำมันงาสกัด น้ำมันเย็นสกัด น้ำมันสกัดเย็นห้าชนิด โอ้ย พูดผิดพูดถูก ไปอุดหนุนมากินเด้อ มันไม่ใช่ยา แต่มันเป็นอาหารเสริมเอากินบำรุงร่างกาย อย่างน้อยๆความดันไขมันเราก็ลดนะพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ของลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ เพื่อนๆใน เครือมนโอมหุมซับ ที พี ทุกตัวทุกสินค้า ถ้าใครอยากสนับสนุนน้องทั้งสองคนให้มีรายได้ เพื่อจะได้มีเงินไปต่อสู้ในคดี วันที่เท่าไหร่ เดือนหน้าวันที่สามหรือเปล่า หรือวันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจเนาะ ช่วยกันสนับสนุน คนละชิ้นสองชิ้น อ่า ถ้าสมมติคนละชิ้นเนาะ สมมติ เอฟ ซี มี เอฟ ซี ลุงมีกี่แสน กี่แสนคน สามแสนคน อ่า คนละชิ้น สมมติว่าชิ้นละร้อยก็ได้สามแสน โอ้ สามแสนบาทนะพี่น้องเนาะ เราหักต้นทุนออกก็ต้องมีกำไรแหละพี่น้อง แต่ถ้าใครไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อ อย่าลืมไปดูคลิปให้น้องเขาทั้งสองคนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดู ดูถ้าดูทางทางลุงพลป้าแตนเครียด พอเครียดปุ๊บ อ่า ดูสักพักอย่าข้ามโฆษณานะ แล้วก็มาดูน้องอุ๋งอิง วันนี้น้องอุ๋งอิงก็ไป cover เพลงใหม่ ฝากด้วยนะคะ เพื่อนๆการเมืองก็ปล่อยการเมือง แต่ทุกคนเราต้องทำมาหากินจ้ะพี่น้อง ยายก็พยายามพยายามทำตัวไม่ให้ไม่ให้เครียด ไม่ซีเรียส อยู่กับมัน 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 อยู่กับมันให้ได้ ฝากนะคะ สินค้าทุกตัว บริษัทมนโอม สินค้าของคุณอาอนุวัฒน์ ผู้ที่ อยู่เบื้องหลัง แล้วก็คอยช่วยเหลือ ลุง ในในหลายๆด้าน ไปดันยอดซับให้คุณอาได้ห้าหมื่นซับพี่น้อง ยายก็จะบ้าเนาะ ไปหน่วยงานไหนถ้ายายไปอบรมปุ๊บนี่ ยายก็จะไปขอเพื่อนๆว่า มาเอ้า มากดติดตามให้ให้ยายอ้อยหน่อย แล้วก็แฝงด้วย ไปกดติดตามคุณอา <laughs> ยายอ้อยไม่ได้โกงนะ ยายอ้อยก็บอกเขาอยู่ มีสองช่องเนาะ มีช่องยายอ้อยกับช่องของคุณอา แล้วก็บอกเขาก็ถามว่าคือใคร อ๋อเป็นอา นับถือแก เหมือนญาติผู้ใหญ่ แล้วก็ไปเอาโทรศัพท์เขามากดจิ้ม บางทีคนแก่ที่อยู่บ้านอย่างยาย ยายไปหา อ่า คุยกับคนแก่แล้วที่เขามีโทรศัพท์เล่นอินเทอร์เน็ต ยายก็ย้ายมา มากดติดตามให้หนูหน่อย ลูกล่อลูกชน <laughs> <laughs> ข้อยบ่ได้โกงเด้พี่น้อง แต่ว่า เอาจักหน่อย แต่ว่าเราก็บอกเขาอยู่เด้อว่า เราเอาโทรศัพท์ไปกดติดตามให้ช่องสองช่องนี้เด้อ อัน เฮ็ด เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลด ทำไงก็ทำเลย ยายไม่ได้ว่า กดติดตามเสียอะไร เสียหายอะไรไหม ไม่ได้เสียหายเนาะ แค่กดติดตาม จะดูหรือไม่ดูไม่เป็นไรจ้า ถ้าเหงาๆก็กดเข้ามาดูช่องยายอ้อยก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่มีสาระอะไร คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้กันนะคะ บ๊ายบาย